สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตเรือขุนทัพนะครับ บ้านทัพไทย จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้กำลัง ขัดสีใหม่นะครับ มาอัปเดตครับ จำถ้วยพระราชทาน เทศบาลแจระแมนะครับ ปีสองห้าหกเจ็ด วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยา สองห้าหกแปด นะครับ เป็นเรือขุดทั้งลำนะครับ อันนี้คือ ช่วงท้ายนะครับ เป็นการเสียบไม้นะครับ ต่อท้ายนะครับ ต่อท้ายเพื่อรับลูก ตอนนี้ช่างกำลังขัดสีอยู่นะครับ เป็นช่างจากบ้านทัพไทยนะครับ เป็น ช่างชัยพันธ์จากบ้านทัพไทยนะกำลังขัดสี อัปเดตให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่คืออีบ็อกซี่นะครับในการ ยา รอยแตกร้าวของเรือนะครับ เพราะในการตกแต่งจะมีการขยายเรือออกเรือเข้านะครับ เรือทำสาวมาหลายรอบนะครับ ก็จะมี รอยแตกรอยร้าวตามเรือนะครับ อันนี้จะเป็นรูระบายน้ำครับ สาเหตุที่ต้องขัดสีขัดผิวใหม่นะครับ เพราะว่าเรือ รั่วนะครับ น้ำเข้าเรือ ก็เลยต้องขัดผิวแล้วก็โป๊อีบ็อกซี่ยารอยรั่วใหม่นะครับ รอยรั่วนะครับ นะครับ จะมีรอยผุของเรือแบบแบบนี้ครับ เราก็ต้องการอุด เพราะว่าพ่นสีทับไปมันมองไม่เห็นนะครับ ต้องขัดออกทั้งลำเลย นะครับ เรือไปตกแต่งมา ใช้เวลารวดเร็วนะครับทำให้การหดตัวของไม้ใหม่ จะมีการเสียบไม้ใหม่เข้ามานะครับ ไม้ใหม่ที่มาอุดตรง รอยรั่วที่ที่มีขนาดกว้างนะครับ ก็เลยทำให้น้ำเข้าเรือได้ ซึ่งพายไปก็ทำให้เรือหนักขึ้นนะครับ แต่ก่อนเรือขุนทัพจะนั่งได้ประมาณห้าสิบสองคนนะครับ ตอนนี้ไปต่อท้ายต่อหัวออกก็ นั่งได้ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าคนแล้วครับ อันนี้คือด้าน หัวเรือนะครับ เรือขุนทัพจะเป็นไม้ ตะเคียนนะครับ แต่ไม้เสียบนี่เป็นลายเหมือนไม้สักเลยครับ ดูครับความคมของเรือ ทำการลอกขัด สีทั้งลำนะครับ อัปเดตให้ดูกันชัดๆนะครับ เรือที่สวยงามกว่าจะมาเป็นเรือที่สวยงามได้ครับใช้เวลา นานนะครับ ดูครับ รอยปะนะครับ อันนี้จะเป็นไม้ เป็นต้นเลยนะครับ ไม้ทั้งต้น เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์ นะครับ สัมภาษณ์นายช่าง เออเรือเพิ่นเอาไปเฮ็ดปีใดกว่าครับเอาไปเฮ็ดใหม่ล่าสุด
ปี หกเจ็ด
ปีหกเจ็ดโอ้ปีเดียวเองตัวนี้ โอ้เราเรือไปทำมาหนึ่งปีที่แล้วครับทำมาก็ได้แชมป์
สาวกับ ไปเฮ็ดสาวกับไอ้ช่างออด
ต่อสามสาวกับช่างออสนะครับ
อ่า
สาเหตุที่ต้องขัดใหม่เพราะเรือมันรั่วป่ะครับ
มันแตก
อืมมันมีรอยแตกเพิ่มเพราะว่ามันมีไม้ที่เอาเอาเข้าไปใหม่มันบ่มันยังไม่แห้งมันบ่
แมน
โอ้จากรอยต่อนะครับที่ว่าเป็นรั่วก็เลยต้องขัดใหม่ เพื่อโป๊ใหม่ อืมพอเรือไปทำสาวมามันจะมีไม้ใหม่เข้ามาด้วยเนาะ พอไม้ใหม่หดตัว ไม้ใหม่ที่ที่สดๆนะครับมันยังไม่แห้งสนิท พอผ่านมาหนึ่งปีมันหดตัวมันเลยให้รั่ว แล้วเกิดจากการพายแข่งขันนะครับ อันนี้เป็นไม้ทั้งต้นไหมครับ
เป็นไม้ขอน
โอ้เป็นไม้ทั้งต้นนะเอามาทำเป็นเรือ เขาเรียกว่าเรือขุดเนาะ
อ่า ไม้มาจากพม่า
เป็นเรือ โอ้เป็นไม้มาจากพม่าเป็นไม้ตะเคียนมาครับ
ไม้ตะเคียน
เป็นไม้ตะเคียนนะครับ เรือขุนทัพเป็นไม้ตะเคียนนะครับ
เป็นสร้างเดียวกันกับเจ้าแม่ตาปีอ่ะ
โอ้ช่างเดียวกันจะเมตตาปีช่างยังก็ช่างช่างปัญญาบ่
ช่างดำ
ช่างดำบ่
พ่อของช่างปัญญา
โอ้ช่างดำพ่อของช่างปัญญาเป็นคนขุดนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมเรือขุนทัพด้วยนะครับอีกไม่นาน ทันไหมครับ ทันสนามแข่งไหม
ทานทัน ที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสนามเทศบาลเมืองกระแม
โอ้ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด รักษาแชมป์นะครับ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี้ครับ ช่างบอกทันแน่นอนครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี้ สนามเทศบาลเจระแมครับฝากติดตามกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ